พี่บอลยังไม่รู้เพศใช่ไหม
โอเคเอาเข้าเลยจ้ะ
ตอนมัน
ใส่ขวาดีวะ
ส่งที่จุ๊บไป ประกวด KM
ง่ายดิ
เออเนี่ยเราได้ปลา
จ้อยบ่
ตัวแรกมันเชื่องไง
ไม่ได้หรอก
บ่ได้ปะ
ตัวสองเริ่มไม่เชื่องแล้วให้พี่จุ๊บเขียน
ออกตาไปแล้วไปแล้วพี่ปั๊บ มันไม่ม้วนอ่ะเดี๋ยว
เอามาฉีดก่อนนะทีละอย่าง เหมือนจะตัวผู้
เอ
แต่นะ
กดลงใช่ไหม
ขยับมานิดนึงก่อนอันนั้นหูกันไปทีนี้ตรงตุ่มๆนี่จ้ะ
พ่วงไปด้วย
ได้ไหม
มีเขียนเป็นเพศอะไรไม่มีครับไม่มีเขียนในนี้เลยครับ
ไม่เราไม่ได้ตรวจเพศทันทีครับ เช็คเพศเลย
ทีนี้อุ้มได้ไหมจ๊ะ
เดี๋ยว
ตะแคงก็ได้ตะแคง
โอเค เนี่ยทำมันง่ายเลยทีนี้ เดี๋ยวถ่ายเลยถ่ายชัดๆเลย
โอเคเราร้อนแล้ว
ไม่ จะได้รู้ว่าแยกเพศยังไงถ่ายเอาถ่ายชัดๆเลย เอาถ่ายให้ชัดๆเลยเวลา
เดี๋ยวเร็วร้อน
ไม่ไหว
เร็วร้อน
แล้วไม่ค่ะ
แล้วจะช็อกแล้วร้อนพอปล่อยพี่จุ๊บนอนลงไปเลยจ้ะ
มันมีแผ่นนั้นอยู่ให้หรอบ้าง เอามาอย่างนี้แผ่นรอง
แผ่นยางเนี่ย
ตัวเมีย
ทำไม
ตัวเมียจ้ะ
เนี่ยชัวร์นะตัวเมียสเปรย์มา
แต่แล้วนะ
ถึงเยอะเลยบ้าง
พี่จุ๊บยังไม่ได้ปล่อย
ว่างแล้ว
เบา
นี่ง่ายไหม สุดยอด
ตอนนี้คนจะเป็นลมหมอ
ทำไมมันหนาจังอ่ะ
เอาสเปรย์เนาะ ถือแก้วห้อย เดี๋ยวตัวนั้นต้องเอาเข้ากล่อง